มาถึงสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นทีของฉางอันบ้างนะครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะส่งรุ่นนี้มาทำตลาดในไทยครับ DEEPAL เอส ศูนย์ สาม นั่นเองนะครับ พาไปดูข้อมูลทั่วไปนะครับสำหรับ DEEPAL เอส ศูนย์ สาม ชื่อที่จีนเขาไม่ใช่ชื่อนี้นะครับ ชื่อที่จีนเขาคือชื่อเป็นในแบรนด์ของ NEVO คิว ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นเลข ห้า แต่ว่าแทนที่จะเป็น DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า มันมีรุ่นปัจจุบันใช้ไปแล้วถูกไหม ก็เลยกลายเป็น DEEPAL เอส ศูนย์ สาม นั่นเองชื่อที่จะทำตลาดในบ้านเรานะครับ รุ่นนี้จริงๆเป็น global model นะ ไม่ได้ไก่กา ไม่ได้ขายเฉพาะในไทยหรืออาเซียนหรือจีนนะครับ อังกฤษแถวยุโรปก็มีขายนะครับ อังกฤษฝรั่งเศสนะครับ ใช้ชื่อว่าฉางอัน อี ศูนย์ หก นะครับ ซึ่งมีแผนจะเข้าไปทำตลาดในกลุ่มยุโรปเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปีหน้า ส่วนปี สองพันยี่สิบหก ก็จะมีแผนมาในประเทศไทยนะครับในชื่อ DEEPAL เอส ศูนย์ สาม อย่างที่ได้แจ้งไป แล้วก็ในเนปาลนะครับ เนปาลก็ใช้ชื่อว่า DEEPAL เอส ศูนย์ สาม เช่นเดียวกันนะครับในปีนี้ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตจากประเทศเรานี่แหละนะครับ โรงงานจากไทยนี่แหละ คาดว่านะแอดมินคาดว่า ถามว่าทำไมแอดมินคิดอย่างนั้น คืออย่างนี้สังเกตไหมเวลาที่รถไฟฟ้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเรื่องของข้อกำหนดเกี่ยวกับรัฐบาลที่ได้เซ็นไว้ถูกไหม คุณต้องผลิตคืน หนึ่ง เท่า หนึ่งจุดห้า เท่าในปีนี้อะไรก็ว่าไป การที่จะผลิตคืนเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดที่นับในเรื่องของตัวเลขนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณจะไปผลิตรถยนต์ที่เป็น segment ใหญ่ๆที่ราคาแพงๆไหม ที่ขายยากๆไหม กว่าตัวเลขมันจะได้คืนรัฐบาลมันก็ยากพอนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเราส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นผลิตรถไซส์เล็ก ซึ่งมันขายง่าย ตัวเลขมันก็จะเดินเดินได้ง่าย อย่างเช่น ดูได้จาก บี วาย ดี ที่ผลิต Dolphin ในไทย แล้วก็ Atto ทรี ในไทย ซึ่งราคามันย่อมเยาที่สุด พอนึกออกไหมครับ พอย่อมเยามันก็ขายง่ายขายง่ายตัวเลขมันก็ได้คืนไวนั่นเองนะครับ ปีโมเดลของเขาคือสดใหม่มากนะ เป็นประมาณ quarter สาม quarter สี่ ของปีที่แล้วนี่เองนะครับ คือเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่พาไปทำความรู้จักก่อนนะครับสำหรับ DEEPAL เอส ศูนย์ สาม เอ่อเมื่อกี้เป็นข้อมูลทั่วไปนะ ต่อไปเป็นเรื่องของขนาดของตัวรถบ้างเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว DEEPAL เอส ศูนย์ สาม หรือ คิว ศูนย์ ห้า เนี่ยนะครับ ก็จะยาว สี่จุดสี่สาม เมตรนะครับ กว้าง หนึ่งจุดแปดห้า สูง หนึ่งจุดหก ฐานล้อเนี่ย สองจุดเจ็ด เลยนะครับ ไม่เบานะ ไม่เล็กนะนะฮะ ground clearance ก็อยู่ที่ราวๆ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ถามว่าขนาดของตัวรถเขาจะไปเทียบเคียงใกล้เคียงกับใครนะครับ ก็คือ บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ คือ เจ คู ไฟว์ อยู่แถวๆนั้นเลย ในส่วนของขุมพลังล่ะ เป็นยังไงนะครับ ขุมพลังรุ่นนี้จะยังคงเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ตามสเปคที่ประเทศจีนเนี่ย มอเตอร์จะให้มาขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ กำลังสูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยภายใน แปดจุดห้า วินาทีในเรื่องของขุมพลังเองเนี่ย ก็จะ ผมว่าสมส่วนนะ สมส่วนก็ไม่ได้ไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับ Atto ทรี น้อยกว่า รุ่นนี้ขุมพลังเบากว่า Atto ทรี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ประมาณนั้น ไปดูในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของการชาร์จนะครับ รุ่นนี้นะครับ DEEPAL S ศูนย์ สาม จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่จาก ซี เอ ที แอล นะครับ เป็นแบบ แอล เอฟ พี นะครับ สเปคที่จีนเนี่ยเขาจะมี สอง แบบนะ คือไม่สองแบบ สอง ความจุนะครับ สี่สิบจุดสองเก้า กิโลวัตต์อาวและ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง กิโลวัตต์อาวซึ่งก็จะวิ่งได้ สี่ร้อยห้า กับ ห้าร้อยหก กิโลเมตร ซี แอล ที ซี นั่นแหละนะครับ ถ้าให้แอดมินดูเนี่ย ก็อาจจะเอามาทั้ง สอง ขนาดครับ เพื่อเพื่อให้เป็นตัวเลือกเป็นออปชันนะนะ อาจจะเอาแบตเล็กมาด้วยเพื่อที่จะดึงเทรนด์ของราคาตัวเลขให้มันดูน่าสนใจคาดว่าอย่างนั้นนะ ส่วนการชาร์จก็ตามสเปคที่จีนนะครับ ย้ำว่าที่จีนนะที่ไทยต้องมาดูกันอีกทีนึงนะ ที่จีนได้ สาม ซี นะครับ ขนาดก็จะขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ตามขนาดแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้โหดมากนะครับ ถ้าได้ สาม ซี จริงนะ ถ้า DEEPAL กล้าให้ สาม ซี จริงๆเนี่ยผมว่าโหดมาก <laughs> ในในกลุ่มราคาขนาดนี้นะครับ ต้องมารอดูว่าเขาจะกักหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับ DEEPAL S ศูนย์ สาม ในเรื่องของแพลตฟอร์มและช่วงล่างนะครับ รุ่นนี้ใช้แพลตฟอร์มใหม่มารุ่นพี่เขานะครับ แพลตฟอร์มคือ อี พี เอ วัน แพลตฟอร์มนะครับ ไม่ใช่แพลตฟอร์มเก่า modify มาจากรถน้ำมันอะไรแต่อย่างใดนะครับ คือเป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ซึ่งก็คือเป็นช่วงล่างที่เรียกได้ว่าเป็นเป็น basic แล้วกัน เน้นใช้งานนะไม่ได้เน้นแบบขับนุ่มนวลสไตล์ครอบครัวอะไรแต่อย่างใดก็คือเน้นใช้งานขับทั่วๆไป ก็อาจจะเน้นรองรองรับในเรื่องของแรงกระแทกในแนวตั้งซะมากกว่า สไตล์เหมือนกับ Aion V อ่ะ Aion V ประมาณนั้น ถ้าคนยังนึกภาพไม่ออกว่ามันจะขับประมาณไหนก็ประมาณ Aion V เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของช่วงล่างผมว่าให้มาแบบนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเขาเน้นในเรื่องของการทำราคาที่ย่อมเยานั่นเองนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ multi-link มา ซึ่งถ้าช่วงล่างแบบ multi-link มันก็จะมีชิ้นส่วนเยอะนึกออกไหมหลายลิงก์อะไรอย่างงี้นะครับ ราคามันก็จะจะแพงขึ้นมาอีกนั่นเอง เห็นได้ชัดว่ารุ่นนี้ราคาน่าจะถูก ออปชันภายนอกกันบ้างนะครับ ภายในภายนอกนะครับ เริ่มต้นที่ภายนอกนะ ไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ Full เลยนะ Full แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟ Daytime หรือแม้กระทั่งไฟท้ายเองเนี่ยก็จะเป็น Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับประตูเป็นแบบ Frameless ด้วยนะ โอ้โห อันนี้แอดมินแอบชอบนะ ในราคา ห้าแสนถามว่าใครมีให้บ้าง เดี๋ยวนึกภาพก่อนตอนนี้ Dolphin ไม่ใช่ Aion ยู ที ก็ไม่ให้นะ Jaecoo ไฟว์ ก็ไม่ให้ Geely อี เอ็กซ์ สอง ผมคิดว่าก็ไม่ให้ ก็จะมีรุ่นนี้ที่ให้ประตูแบบ frameless มานะครับ ก็มันจะทำให้ดีไซน์มันดูดีเอาง่ายๆนะครับ มาพร้อมมือเปิดแบบ flush door handle นะครับ คือแบบแนบชิดไปกับตัวรถ ล้อก็จะมี สอง ขนาดนะ คือ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นิ้ว ได้ข่าวว่ารุ่นนี้ มีเรื่องของสัมประสิทธิ์ความเสียดทานค่อนข้างดีนะค่อนข้างต่ำคือมันต้านต้านลมน้อยอ่ะนะฮะก็จะประหยัดเข้าไปอีกนะครับก็จะเหมาะกับคนที่เน้นในเรื่องของการประหยัด ทีนี้ภายใน DEEPAL S ศูนย์ สาม จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมาในแนวแบบผมว่าเรียบหรูนะจุดเด่นจะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับออปชั่นภายในให้มาเต็มมากในราคานี้นะ ถ้าสเปคไทยไม่กักนะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะคือเบาะเนี่ยโอเคเป็นหนังสังเคราะห์ก็จริงแต่ว่าเป็นแบบสัมผัสนุ่มนะแล้วก็มาพร้อมกับระบบนวดแบบนวด massage แบบแปดจุดอะนะครับที่เป็นแปดจุดที่คิดมาแล้วว่าเป็นเหมือนเป็นแพทย์แพทย์แผนจีนนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแบบแพทย์แผนจีนโบราณอะไรเงี้ยว่าจุดไหนที่ที่เราต้องนวดเป็นพิเศษอะไรประมาณนั้นเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นนะเบาะคนขับปรับแบบไฟฟ้าหกทิศทางนะครับเบาะข้างคนขับเนี่ยมาเป็นแบบ Queen Seat นะนะ Queen Seat ยังไงนะครับ Queen Seat ก็คือปรับเอนได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศานะครับปรับนอนได้นั่นเองแล้วก็มีที่รองขานั่นเองนะครับก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับวางขวดน้ำหรือวางแก้วกาแฟได้สองตำแหน่งเลยไฟ Ambient Light ก็มีมาให้นะครับสองร้อยห้าสิบหกสีเลยนะครับหน้าจอขนาดใหญ่ สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ก็จะมีทรงคล้ายๆกับรุ่นพี่เขาอย่างอย่าง เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับมี Wireless Charger ในกลุ่มตัวท็อปๆผมว่าอย่างนั้นนะครับขนาดห้าสิบวัตต์ลำโพงแปดตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือมาพร้อมกับหลังคากระจก panoramic นะครับนำสมัยนั่นเองนี่ครับอันนี้ก็ให้ดูเรื่องของ Queen Seat นะเบาะคนข้างคนขับเห็นไหมครับมันจะมีที่รองขามาให้นั่นเองนะเราปรับได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศา แอร์ก็เป็นแบบแยกโซนนะครับด้านหน้าก็แยกโซนเลยไม่ต้องแย่งกันนะครับก็ปรับแบบ manual ด้วยนะผมเห็นแท่งปรับด้วยอันนี้ชอบนะครับผมไม่ค่อยชอบปรับบนจอ นะครับไม่ไหวจริง นะปรับแบบ manual แล้วก็แอร์หลังก็มีมาให้นะครับจริงๆรุ่นนี้ เอ ดี เอ เอส ก็ให้มาเต็มนะครับตามลายน้ำนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็น Intelligent Cruise Control นะครับเตือนการชนด้านหน้าพวก Rear Cross Traffic แล้วทุกอย่างให้มาหมด จัดเต็มนะครับสำหรับในรถไซส์ประมาณนี้นะฮะนะครับส่วนตัวแอดมินเองมองว่า LiDAR Sensor น่าจะไม่ได้ครับในไทยคือคุณนึกออกไหมถ้ารุ่นนี้มี LiDAR Sensor แล้วรุ่นพี่ไม่มีอย่างเงี้ยศูนย์ห้าอย่างเงี้ยมันจะขายยังไง <laughs> นึกออกไหมคือรถรถรุ่นนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนที่เป็นอัจฉริยะแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองนะครับในส่วนของราคาเอามาฝากกันนะครับราคาที่จีนจริงๆเขามีหกรุ่นย่อยนะครับสำหรับ DEEPAL S ศูนย์ สาม หรือ NEVO Q ศูนย์ ห้า ชื่อที่จีน ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย หยวน เป็นราคาไทยก็อยู่ที่ราวๆ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับทีนี้มาไทยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าให้แอดมินคาดการณ์นะครับการทำเกมของเขาเนี่ย ถามว่าจะไปแข่งกับใครโอ้โหเยอะเลยนะครับถ้ามาราคานี้จริงนะครับจะสามารถตีได้ทั้งสองตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดกลุ่มรถ Eco Car นะครับไซส์แบบ City Car แล้วก็กลุ่มรถที่เป็น บี เอส ยู วี นะผมว่าเป็นการทำการตลาดที่ชาญฉลาดของฉางอันหรือว่า DEEPAL ถ้าจะเอารุ่นนี้เข้ามานะครับ DEEPAL S ศูนย์ สาม แล้วก็ถ้าราคาเป็นไปตามคาดเนี่ยคิดว่าจะสามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดได้ทั้งสอง segment นะครับทั้ง บี เอส ยู วี แล้วก็กลุ่มที่เป็น Eco Car ในตัวท็อปนั่นเองนะครับก็สุดยอดจริงๆนะขอให้มาในราคาที่ดีแล้วก็ออปชันที่เต็มผมว่าชาวไทยน่าจะให้การตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีปรากฏการณ์ตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งในปีนี้หลังจากที่รุ่นพี่เขาอย่าง DEEPAL S ศูนย์ ห้า ได้เคยทำมาแล้วนะฮะแข่งกันเดือดครับรถจีนเองนะฮะแอดมินบอกเลยว่ารถญี่ปุ่นเขาจะสู้ยังไงครับ <laughs> คือถ้าเจออย่างนี้นะครับก็นั่นแหละครับเป็นธรรมชาติของการแข่งขันนะครับของโลกของธุรกิจนะครับก็เอามาฝากกันจบแล้วด้วยประการทั้งปวงนะครับ